It's all in my head, yeah. Maybe I just need rest, yeah. Lately I've been stressed, trying to press.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้มาอยู่เกมเหมือนเดิมนะครับนะ อยู่กับช่อง PHUWADECH CH หรือ PHUWADECH Channel นะครับตอนนี้มาอยู่กับเด็กเกรียนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะโทรไปหาเด็กเกรียนก่อนเลยนะครับ นะครับนะเดี๋ยวเจอกันเลย
ปะเอ้ยขอโทษผิดคน
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้กระจอก
โอ้โห อันนี้ใครครับเนี่ย
คนหล่อครับทำไมหล่อ
โอ้โหคนหล่อเนี่ย อันนี้เล่นเกม freefire ไหมครับ
อืมเล่นครับทำไมหรอครับ
โหดโหดไหมครับโหดตึงนะ
ตึงนะคะพ่ออยู่มาทุกแคร์แล้วอะไอ้เหี้ยพวกแคร์กระโหลกก็แบบยังก้มหัวให้ผมอะเอ้ยขอโทษครับ
โอ้โห อย่างเช่นแคนอะไรบ้างที่ครับที่แบบก้มหัวให้
โอ้ไม่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวทัวร์ลงอะครับซีจีเอ้ยอะไรวะเอ้ย perfect shot เอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวทัวร์ลง
<laughs> แบบเคยอยู่แคนไหนบ้างครับเนี่ย
อยู่มาดูแคร์แล้วครับที่มันตึงๆอะครับ
เหรอก็แสดงว่าแว้นไปทั่วเลยอะดิ
แม้ไม่ทั่วครับเขาแบบ
เหรอ
เขาบอกอยากให้อยู่อย่างเงี้ยเขาอยากอยากดึงตัวไปครับ
เหรอ เออ
ใช่ครับ
บ้านบ้านนี่ราคาเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
บ้านหลังหลังราคาเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหไม่อยากจะพูดอะนับไม่ถ้วนนะครับแล้วทีแบบคุณก็แบบไม่มีคนคนทั่วไปไม่มีปัญญาซื้ออะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้ว คุณคุณเคยชนะ RUOK บ้างไหมครับเล่น freefire เนี่ย้
โอ ขี้ตีนอะ
โอ้โห
ไม่ได้ครึ่งอะนะ ยู เค อะ
และเคยแบบหนึ่งหนึ่งกันบ้างไหมครับ
โอ้ก็ไม่แบบเคยอะครับว่ามันไม่มันไม่ได้เก่งอะไรอะนะ
นะการเล่นของเขาเป็นไงบ้างครับ
ใช่ กะโหลก
โอ้โห
ไก่
โหแล้วเขาตึงไหมเขาตึงไหม
ไม่ได้ตึงเลย
นะ
ก็บอกอยู่ว่ามันขี้ตีนอะนะกะโหลกอะ
โอ้โห แล้วคุณคิดว่าฝีมือคุณเล่นเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหก็โหดอะครับทำไมอ่ะ
นะ คือมีอะไรอยากพูดเพิ่มไหมครับอยากพูดเพิ่มอะไรบ้างไหมครับแบบโปรโมตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยว่าโหดอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ใช่ ก็โหดอะนะธรรมดาเนาะ
อืม ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นแหละ
อะไร คือแบบคือคุณกินข้าวแบบกับอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้พูดไม่ถูกอะครับ
อ๋อ
ก็แบบเยอะแยะเลยอะแบบโตก็แบบ โตมันเกินบ้านอะแบบโตมาแบบครึ่งบ้านอะ
โอ้โห แบบมีมีอะไรบ้างครับแนะนำหน่อยแนะน
ไม่เอาอะครับเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเขาแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวอยากกินตามอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบโอ้
ำเหรอ freefire อยู่ rank อะไรเนี่ย
แกนครับทุกที
แกนกี่ดาวครับ
แกนเยอะอะ
เหรอ
ถ้าปกติก็แกนเจ็ดดาวถ้าสี่สี่ก็แกนแบบ แปดร้อยดาวอะไรประมาณนี้เลยเนาะ
อันนี้ใช่อันดับหนึ่งไหมครับเนี่ย
อันดับหนึ่งครับไปดูได้เลยครับฮัลโหล
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
มีสาวๆไหมสาวๆอะ
ไม่มีครับแบบเขาแบบไม่จีบนะแต่ว่าแบบไม่รับอ่ะเนาะก็คนมันรวยอ่ะ
เหรอ โอเคโอเคเลย
อืม
เอาเลย
เนาะ
เล่นเป็นไงบ้างครับคุณคิดว่าผมเล่นโหดไหม
ไอ้กระจอกเอ้ยมึงแบบเล่นไม่ได้คิดตีนกูอ่ะ
โอ้โห โอ้แล้วคุณคิดว่าคุณเก่งไหมอะ อยากลองหนึ่งหนึ่งจัง
เก่งอะครับเพื่อที ก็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 สร้างเลยครับฮัลโหลไม่ได้เก่งอะไรหรอกไอ้พวกกระจอกเอ้ย
แล้วแบบเอาไงดีอ่ะอยากดึกๆอะไรเงี้ยได้ไหมแบบต้องเสียค่าตัวอะไรไหมครับ
แต่เนาะ ต้องเสียดิครับฮัลโหลครับ
เท่า เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
โอ้โหพันล้านอะน้องมีปะล่ะมีมีปัญญาจ่ายไหม
ราคาหนักจังครับ
อะไรนะ
ทำไมราคามันหนักจังครับ
ก็ก็ก็แบบพี่มันเก่งอะเนาะแบบ ต้องไปต้องไปคุยกับเลขาพี่ก่อนนะว่าเลขาอนุญาตหรือเปล่านะถ้าเป็นบุญแค่ไหนจะมาเล่นกับ
เลเลขาชื่ออะไรเลขาชื่ออะไร
มัน เนาะ ไม่บอกครับแบบเลขาผมก็ดังมากอะ
เหรอ โหดไหมครับเลขาคนโหดไหม
ใช่ใช่ ยังโหดนะครับเลขาแบบมือขวาผมเลยอะ
ใช่เหรอ
ใช่น้อง
แล้วเลขาคุณนี่
น้องก็ต้องไปฝึกมาใหม่อะน้องไม่ได้ที่ปีพี่เลยน่ะ
อ๋อแล้วคุณอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบสี่ครับทำไมหรอก็รวยอะเนาะ
เหรออันนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
บอกไม่ได้ครับมันเป็นแบบธุรกิจส่วนตัวเนาะความลับอะเนาะ
เหรอ อ๋อ ต่อเลยครับต่อเลย เหรอเด็กมึงปิงอ่ะ ฮัลโหล
โอ้ยเนี่ยที่บ้านไม่ดีเหรอ โอ้ย
ขนาดนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยอะไรวะแม่ ไอ้เหี้ย
ขนาดนี้นะครับเน็ตที่บ้านของเด็กเกรียนไม่ดีนะครับ อืมคิดหนักเลย มีตังค์เติมไหมเนี่ยน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปแบบ เดี๋ยวไม่ไม่ครับผมใช้ไฟฟ้าครับเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเราเตอร์แล้วเนี่ยโอ้โห
เราเตอร์เราเตอร์
ไม่ไหวรีบเปลี่ยนนะ
เราเตอร์เน็ตอะไรครับ
อะไรละล้านแล้ว
เราเตอร์เน็ตอะไรครับ
ไม่ครับแบบจากจานดาวเทียมเลยครับฮัลโหล
ไวไฟเหรอ นะ
จากจานจากจานดาวเทียมครับ
อ๋อราคากี่บาทเนี่ยเปลี่ยนรอบเลย
ครับ ทำไมครับบ้านเรือครับ
ราคากี่บาทครับเนี่ย
โอ้โหแบบนานๆทีเปลี่ยนอะเนาะ
อืม
แบบเป็นล้านๆอะจานดาวเทียมประมาณหกเจ็ดแปดอันนะครับอยู่บนฟ้าอยู่บนอวกาศอะ
เหรอ แบบคุมคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ฮะ อ๋อ แล้วเนี่ยพ่อแม่ทำงานอะไรครับเนี่ย
พ่อแม่ก็นอนอยู่บ้านครับสบายครับ
เหรอ อ๋อแล้วพ่อแม่ได้ทำงานไหมครับ
ก็บอกอยู่ครับว่านอนอยู่บ้านครับสบายครับ
อืม
ไม่ต้องทำอะไรครับอยู่ดีก็มีเงินมาใช้อ่ะ
เสกเสกได้เลยไหมเนี่ยเสกเงินได้ไหม
โอ้ไม่ได้ครับต้องทำงานครับ
อ๋อแล้วอันนี้ใครทำครับใครทำงานแล้วเอาเงินมาให้เนี่ยเยอะแยะเลย
มีลูกน้องทำงานให้อะครับโทษที
ลูกน้องด้วยลูกน้องมีกี่คนฮะ
โอ้โหก็เต็มบ้านอ่ะลูกน้องอ่ะก็แบบซื้อบ้านให้ลูกน้องคนละหลังคนละหลังอะเนาะ
โอ้โห อ๋อแก๊งชื่อแก๊งมีไหมแก๊งอะไรแบบ
ไม่มีครับไม่มีแก๊งครับ
อ๋อ ลูกน้องมีกี่คนครับ
โอ้ก็เยอะอะบอกไม่ถูกเลย
อืมลูกน้องแบบโหดไหมครับแบบ เผื่อมีเด็กในช่องอยากกระทืบอะไรอย่างเงี้ย
โหดอะครับตอนนี้ก็แบบอยู่ด้วยกันนะยี่สิบ อะไรนะ
ลูกน้องนี่โหดไหมครับเผื่อแบบมีเด็กในช่องอยากกระทืบอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาดิไอ้เชี่ย เหมือนป่วยเด็กเปรตไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่ง
อันนี้อันนี้อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
อยู่กรุงเทพครับทำไมหรอ
เหรออยู่กรุงเทพ กรุงเทพนี่โควิดเยอะไหมครับ
ไม่ครับเกิดเกิดเกิดกรุงเทพครับแต่ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นกับกับลูกน้องครับ
อ๋อญี่ปุ่นไปทำอะไรครับนั่น
มาซื้อของครับ
อ๋อมาซื้อของ
แกลลี่เอ้ยไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ซื้อซื้ออะไรมั่งนะครับ อ้าวเงียบเลย ซื้อ
เอา
ซื้ออะไรมั่งครับเนี่ย
โอ้ซื้อหลายอย่างเลยครับแล้วก็จะไปแบบไอ้นี่ต่อดิไปอเมริกาต่อดิ
โอ้ไปอเมริกาทำอะไรครับ ฮะ
ก็แบบไปบริจาคนะบริจาคของให้ประเทศเขาอะ
อ๋อแล้วไม่กลัวโควิดอะไรเหรอเนี่ย
ไปบริจาคของให้ประเทศเขาอะ ไม่กลัวโควิดเชี่ยอะไร ผมอะเป็นคนแบบเป็นคนสร้างโควิดขึ้นมาแล้วแบบเอาโควิดออกไปเองแหละตอนเนี้ย
แล้วแล้วออกวันไหนครับเดี๋ยวเอาออกวันไหน
ไม่ก็รอให้โลกพังก่อนนะแล้วค่อยเอาออก
โอ้โหเราโลกพังเลยกะแบบจะครอบครองโลกกับลูกน้องเลยหรือไง
ใช่
อืม แล้วที่
แต่จริงเนี่ยขี้เกียจแล้ว
แล้วที่บ้านคุณมีคอมไหมเนี่ยคอมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่อยากจะโม้อ่ะแบบ แบบยังไงอะมันแบบเป็นเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าโลกแล้วว่า
แล้วคอม เขาเรียกอะไรครับเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าโลกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกไม่ถูกยังไม่มีชื่อตอนนี้คิดไม่ออก
อ๋อแต่ว่าแรงแน่นอนใช่ไหมครับ
โอ้โหไม่แรงอะแบบปื๊ดปื๊ดอะ
เหรอ ราคาเท่าไหร่ซื้อมาราคาเท่าไหร่
ไม่ได้ซื้อครับทำเองครับ
โอ้โหทำเองด้วยผลิตเอาเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหรวยเกินแล้วถ้าสมมติแบบมีเด็กเด็กๆน้องๆหนูๆอยากอยากได้เงินนี่ทำไงบ้างครับ
ก็ขอพ่อแม่ต่อไปนะไอ้พวกกะโหลก
โอ้โห
ไอ้พวกปัญญาอ่อนไอ้เชี่ยแบมือขอพ่อแม่อะ
และและนี่เคยเติมเกมบ้างไหมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
เคยเติมเกมบ้างไหมครับ
โอ้เติมประจำอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เติมอีกอ่ะ
เติมเติมเท่าไหร่ครับต่อรอบหนึ่ง
เยอะอะครับพูดไม่ถูกเลย
อ๋อ แล้วถ้าสมมุติแบบมีเด็ก เด็กๆน้องๆหนูๆอยากได้แบบอยากได้พี่เป็นหัวแคนอะไรเงี้ยได้ไหมครับแบบอยากเข้าแคนอะไรเงี้ย
ก็แบบค่าตัวมันก็จะแพงๆหน่อยนะถ้าอยากอยู่อะเนาะ
อ๋อคุณสมบัติต้องมีอะไรบ้างครับ
มันก็จะตึงๆอะไรแบบ อารมณ์แบบตึงโคตรๆอะนะถึงจะเข้าได้นะ
อ๋อแล้วคุณสมบัติต้องมีอะไรบ้างครับถ้าอยากเข้าแคน
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
เออแล้วแบบคุณสมบัติแบบสมมติมีเด็กอยากเข้าแคนนี่ต้องทำไงบ้าง
ก็แบบ ก็ขอตึงๆอะนะไม่เอาแบบพวกกิ๊กก๊อกอะ
อ๋อสมมติแบบเด็กเกรียนมานี่ได้ไหมเด็กเกรียน
ไม่ไม่รับนะตบหัวทิ่มนะแบบให้ให้ลูกน้องตามฆ่าเลยนะ
โอ้โห ใช้ใช้ใช้อะไรค่าครับเนี่ย ฮัลโหลครับ
เอ้ยเหี้ยเอ้ย
อ่า
ใช้แบบ เอาปืนไปไปไปยิงเลยอะครับ
โอ้ ต้องโหดแน่เลยบ้านคุณนี่แบบ ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับเนี่ย
ฮะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย ให้ลูกน้องทำงานอะไรครับ
เออไม่รู้อะลูกน้องมันทำงานอยู่อะเนาะ
อ๋อก็ให้มันทำไปอย่างนั้นแหละ
เออแบบ
ได้เงินใช้ฟรีๆไม่ต้องทำอะไรเลย
ก็พวกแบบ บริษัทขนส่ง
อ๋อขนส่ง
ไปขุดไปขุดไปขุดเหมืองอยู่ดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยไปดูแลดาวเนปจูนอะ
อ๋อดาวเนปจูนเลย ซื้อซื้อดาวซื้อดาวมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เย่ ไม่ได้ซื้อครับผมไปคลองครับ
เหรอ อ๋อ แล้วแบบ อนาคตหน้าข้างหน้านี่อยากเป็นอะไรบ้างครับเนี่ยอนาคต
ก็ไม่อยากไปแล้วครับนอนอยู่บ้านเฉย
นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่คิดจะแบบทำมาหากินแบบคนอื่นเขาบ้างเลยเหรอครับ
ๆก็คนมันรวย
อืม ว่าแต่พี่นี่แบบมีกุ้งล็อบสเตอร์ไหมครับแบบกุ้งล็อบสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะเคยกินไหม
โอ้โหของชั้นต่ำอะเนาะอันนั้นอะ
โอ้โห ขอจะต่ำรู้สึกมากกินอะไรครับ
ก็กินแบบว่าพวกแบบของแร่ๆหาได้ยากๆอะเนาะ
อ๋อส่วนมากมื้อมื้อเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่เท่าไหร่อะเขาก็แบบให้ลูกน้องไปจับมานะไม่ชอบแบบไปซื้อเขาอะ
อืม อยากแบบทำหากินเองดีกว่าใช่ไหมครับทั้งทั้งที่ตัวเองก็มีเงิน
ใช่ครับ
อืม แล้วนี่คุณเล่นเกมอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้ผมไปแล้วไป แล้วผมก็เล่นอยู่เกมเดียวนี่แหละครับ
อ๋อ โอเค
แล้วผมไปแล้วฮัลโหลผมไปแล้ว
ฝาก ฝากถึง ฝากถึงเด็กๆน้องๆหนูๆหน่อยครับ
ไปเล่นโหดๆนะไอ้เชี่ยพวกกะโหลกไอ้เด็กเป็ด
<laughs>
อย่าปากงี้ด้วยเวลาเล่นอะ
เหรอ วันนี้เวลาวันนี้คุณเล่นกับผมคุณยังโดนเด็กด่าอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ไอ้กระจอกอะนะ มันก็แบบไม่ได้จริงเลยหรอก
เหรอครับ อ๋อ โอเคครับผม แค่นี้นะครับ
เอ้ย รู้ ผมไปแล้วผมไปแล้ว
ฮะ โอเคครับขอบคุณครับท่าน อ่านี่นะครับทุกคนตอนนี้มันก็ออกมาแล้วนะครับแม่ขี้โม้ชิบหายเลยทุกคน บอกบ้านทำอะไรให้ลูกน้องทำงานให้แม่งติงตองพวกวะทุกคน โอ้ย โอเคครับตอนนี้ก็ ผมจะปิดคลิปเลยนะครับก็อย่าลืมเจอกันคลิปใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน